ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราขอบคุณที่เข้ามารับชมวิดีโอในวันนี้ ซึ่งเราจะพาไปชมรายละเอียดเต็มของรถตุ๊กๆรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Toyota ปี สองพันยี่สิบหก อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแสดงความคิดเห็นใต้คลิปเพื่อสนับสนุนเราด้วยนะครับ เริ่มต้นกันที่การออกแบบ Toyota Auto Rickshaw สองพันยี่สิบหก ได้รับการพัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานในเมืองโดยเฉพาะ ด้วยรูปลักษณ์ที่ทันสมัยและกระทัดรัด ตัวถังภายนอกดีไซน์โค้งมนใช้วัสดุน้ำหนักเบาเพื่อเพิ่มความประหยัดน้ำมัน และมีไฟหน้าแบบเลดพร้อมไฟเลี้ยวอัจฉริยะช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ กระจกหน้าขนาดกระทัดรัดแต่ให้มุมมองที่ชัดเจน ตัวรถถูกออกแบบให้ทรงตัวได้ดีและเลี้ยวได้คล่องในพื้นที่แคบ ด้านขุมพลังโตโยต้ารุ่นใหม่นี้มาพร้อมระบบไฮบริดที่ผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์เบนซินขนาดเล็กกับมอเตอร์ไฟฟ้า ช่วยให้ประหยัดน้ำมันลดมลพิษและมีต้นทุนการใช้งานที่ต่ำ สามารถทำความเร็วได้สูงสุดประมาณ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเมื่อใช้งานในโหมดไฟฟ้าล้วน วิ่งได้ไกลกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง ระบบเกียร์เป็นแบบอัตโนมัติทำให้ขับขี่ง่ายแม้ในสภาพการจราจรติดขัด ภายในห้องโดยสารออกแบบให้กว้างขวางนั่งสบาย รองรับผู้โดยสารได้ สาม คน เบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุกันน้ำมาพร้อมเข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่ง คอนโซลหน้าของคนขับมีหน้าจอดิจิทัล แสดงความเร็วปุ่มสตาร์ทดับเครื่องแบบไฟฟ้า ระบบนำทาง จี พี เอส และเครื่องเสียงที่รองรับบลูทูธและ ยู เอส บี ในรุ่นพรีเมียมยังมีช่องระบายอากาศหรือพัดลมเสริมให้ด้วย ในด้านความปลอดภัย Toyota Auto Rickshaw สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบกันสะเทือนแบบใหม่เบรกดิสหน้าและหลังพร้อมเหล็กกันกระแทกด้านข้าง ผ่านมาตรฐานความปลอดภัยและมลพิษสากล ใช้งานได้มั่นใจทั้งในเมืองและต่างจังหวัด สีตัวถังมีให้เลือกหลากหลายเช่นสีเงินเมทัลลิกสีเขียวประหยัดพลังงาน สีเหลืองคลาสสิกและสีดำ Jet Black ราคาคาดการเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์เสริมที่เลือก หากคุณเป็นคนขับรถรับจ้างเจ้าของกิจการขนาดเล็กหรือผู้ที่สนใจการเดินทางที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม Toyota Auto Rickshaw รุ่น สองพันยี่สิบหก คือตัวเลือกที่ตอบโจทย์ที่สุดด้วยเทคโนโลยีทันสมัยความประหยัดและดีไซน์สวยล้ำ ขอบคุณทุกคนที่รับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่าง การสนับสนุนจากคุณจะช่วยให้เราทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาได้อีกเรื่อยๆครับ